สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาชมบ้านไม้เก่าเทพประสิทธิ์เรือนไทยเนาะครับเนาะอยู่ถัดจากลุงหาลุงแก้วมานั่นแหละครับ บรรยากาศสิเป็นจั่งใดไปชมนำกันเนาะครับเนาะ อันนี้เฮานั่งอยู่ใต้ศาลานะ ศาลาเสริมเย็นครับ หลังกระทัดรัดเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลยครับ ไปพร้อมๆกัน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศบ้านเทพประสิทธิ์เรือนไทย ก็เป็นบ้านไม้น็อคดาวน์เนาะจ้าเนาะ อยู่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ทางช่องได้พาชมมีบ้านลุงแก้วไม้เก่า บ้านลุงหานไม้เก่า แล้วก็บ้านเทพประสิทธิ์เรือนไทย สิอยู่เส้นเดียวกันจ้า เส้นถนนขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์ คลิปนี้ก็ได้พามาชมบรรยากาศของบ้านเทพประสิทธิ์เรือนไทย ท่านผู้ชมท่านใดอยากเบิ่งบ้านภายนอกภายในเป็นหลังเป็นหลังก็ สามารถไปเบิ่งได้ในช่อง Kiwi by Family บ้านเราเนาะ ทางช่องก็ได้พาชมแบบเป็นหลังเป็นหลังทั้งภายนอกภายในแล้วก็ ราคา ขนาดรายละเอียดต่างๆก็สามารถไปเบิ่งได้จ้าในช่องนั้น แต่ว่าสำหรับช่องสามเสือ Family นี่ คือพาชมบรรยากาศ ที่ทางช่อง ก่อนถ่ายทำนี่บรรยากาศร้านแต่ละร้านนี่เป็นจั่งใดแหน่ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน บ้านแต่ละหลังนี่คือทางร้านเทพประสิทธิ์เรือนไทยก็ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยแล้วก็ติดตั้งฟรี บ้านของทางร้านนี่คือติดหลอดไฟให้ฟรี ห้องน้ำนี่คือติดกระเบื้องให้ติดสุขภัณฑ์ให้เฮ็ดบ่อเกรอะให้ ก็คือลูกค้าซื้อไปนี่พร้อมอยู่ได้ทันทีบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่ต้องเสียเงินบานปลาย ซื้อบ้านของทางร้านเทพประสิทธิ์เรือนไทยไปก็คือพร้อมอยู่เลย พร้อมขึ้นบ้านใหม่เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆพาท่านผู้ชมมาชมกันจ้า เดี๋ยวสิพาชม บ้านที่ยังบ่ได้พาชมก็คือหลังนี้จ้า หลังที่มองเห็นนี่คือยังบ่ได้พาชมกับศาลาพักผ่อน ยังบ่ได้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากชมก็สามารถไปเบิ่งได้ในช่อง Kiwi by Family บ้านเรา ก็สิพาชมแบบละเอียดเนาะภายนอกภายใน คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสามเสือ Family เนาะ ใครอยากชมบรรยากาศก่อนชมภายในภายนอกของตัวบ้านแต่ละหลังก็สามารถมาชมได้จ้าในช่องสามเสือ Family ถ้าอยากชมแบบละเอียดก็คือช่อง Kiwi by Family บ้านเราเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า
ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมครับ พามาชมนำกันเนาะครับเนาะบรรยากาศเป็นยังเห็นล่ะครับ บ้านไม้เรือนไทยเทพประสิทธิ์เรือนไทยครับ ขอบคุณครับ